อ่ฮัลโหลครับอ๋อไม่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 ต้องกู้ครับไม่ไม่ไม่ต้องต้องใช้เงินเลยครับครับครับยังไม่ไม่มีเงินเอาไปใช้อะไรแล้วไม่มีตังเอาไปจ่ายดอกพวกคุณได้หรอครับครับครับไม่เอาครับครับครับผมครับสวัสดีครับโอ้คอเซ็นเตอร์โทรมาทุกพี่ทุกวันเออโอ้โหคุณวลินดามือถือใหม่นี่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนึกข่าว่าแพงมากเลยนะครับ พี่มาลูดวอลินดาก็ถูกหวยงงก็เลยจัดซะหน่อยช่วงนี้เขามีโปรโด้วยเดี๋ยวนะฮะคุณวอลินดาเล่นหวยด้วยเหรอครับโอ้โหมีเลขเด็ดบ้างไหมฮะนี่ผมเล่นมาเป็นปีไม่เคยถูกเลยเนี่ยอวอลินดาไม่มีเลขเด็ดอะไรหรอกพี่มาลูดก็ไม่ค่อยถูกบ่อยหรอกก็เพิ่งมาแจ็คพอตงวดนี้นี่แหละผมว่าคุณวอลินดากักเลขแน่ๆคุณมีแต่คนไม่บอกผมคุณรวยคนเดียวแบบเนี้เหงานะ อไรอยู่ดีๆก็ขับแล้วก็ไปข้าวเข้าก็ไม่กินนึกว่าพี่จิกนวรัตพอครับพออ่ะ hmm? uh. ยุ่งอะไรอยู่ปครับเนี่ยครับ <c oughs> คือคุณรวิพรนักวิจัยที่เราจ้างมาดูแลโครงการจำได้ไหมฮะเนี่ยเขาแท็กข้อความมาต่อว่าหน่วยงานของเราใน Facebook ด้วยครับนี่เขาบอกว่าทน,นี้นไ้ไหนหน่วยงานเราเนี่ยผ่านมาจะครึ่งปีแล้วเงินก็ไม่ยอมจ่ายตามสัญญาคอยดูรวบรวมหลักฐานครบเมื่อไหร่ยื่นหนังสือฟ้องแน่เอะใจตั้งแต่เห็นหน้าพออ,อขนจมูกยาวๆนาะ <c oughs> ว่าแล้วว่าไว้ใจไม่ได้ใครคิดจะรักงานคิดให้ดีนะคะจะได้ไม่ถูกหลอกแบบเราเนี่ยพอไม่เหลืออไหมไม่เหลือแล้วดึงขนาดนี้พอพูดอย่างนี้ได้ยังไงนั่นสิไม่น่าเป็นไปได้นะคุณธนากรเพราะผมเองนี่แหละที่เป็นคนบอกให้ฝ่ายบัญชีเบิกเงินจากบัญชีเงินฝากกองทุนไปเรียบร้อยแล้วก็นี่ไงพอเดียด๋วยวถ้าป๊บผมเขาถามฝ่ายบัญชีก่อน อ่าฮัลโหลคุณรวรินดาอ,อ,อ,อวรินดาครับคุณวรินดาฝ่ายบัญชีใช่ไหมอ่ายังไงมาคุยกับผมที่ห้องหน่อยนะครับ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 รับเองกับมือยังรวรินดาอยู่เลยนะคุณพ่อจำคนไค่ะพ่ออ้าวมาเชิญเชิญครัค่ะเดี๋ยวเขามีอะไ,ไรคะคุณรวรินดาลองดูข้อความตรงนี้หน่อยครับ เป็นไปได้ยังไงอะคะวอลินดาตั้งงบเบิกจ่ายแล้วก็โอนไปแล้วนะคะนักวิจัยสามคนคนละหนึ่งแสนบาทครบทุกคนแล้วนะคะพอครับมผมโทรหานักวิจัยอีกสองคนแล้วเขาบอกว่าไ,ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคนวุณวริพรเนี่ยยังติดต่อไม่ได้ครับอา้าวหรือว่าพวกเขาอค่ะอยากเรียกร้องเงินเพิ่มก็เลยออกมาโวยวายแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่ายังได้รับเงินไม่ครบเนี่ย เขาต้องติดต่อวลินดาสิคะนี่เขาไม่ติดต่อวลินดามาเลยเอางนี้ไหมคะเรื่องเนี้ยเราทําเป็เงียบๆไปเลยไม่ต้องไปสนใจอ,อเพราะว่าเขาคงเรียกร้องอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วล่ะคะ่ะไมร้ พออ,อมาทำอะไรเนี่ยผมเลี้ยคุณวาินดามาทำงานตอนกลางคืนอันแน่อย่าบอกนะว่าคุณก็มาสืบหาข้อมูลเหม,มออือนกับผมพอก็มาหาเลขเด็ดมานเลรอครับเลขเด็ดอะไรของคุณก็เนี่ยคุณวลินดาตอนนี้เขารวยเอารวยเอาผมว่าแกต้องมีของดีแน่ก็เลยมาดูเนี่ยเผื่อถูกหวยเขาบ้างครับรวยเอารวยเอาเลยเหรอเนี่ยคุณมารุตครับคุณไปสือบอะไรให้ผมหน่อยสิสือบอะไรครับพอ,อ สืบเท้านะครับ <looked desserts> ตลกนหครับคุณเนี่ย <Luckily my God> สืบ <Ireland> สวนสอบสวนสิครับผมยังไม่ได้พูดเลยเลยครับเล่นเองคนเดียวแล้วเข้ามาว่าผมคุณวรินดาครับคือสถานการณ์ตอนนี้นะครับคุณระวิพรนักวิจัยของเรากําลังมีปัญหากับเราอยู่แล้วก็กําลังตั้งสเตตัสับหน่วยงานของเราเละเทะเลยครับตอนนี้ท่านผอก็เลยให้คุณมารุ้นนะครับเรียกว่าไปหาข้อมูลแล้วก็ไปตรวจสอบกับฝ่ายบัญชีเพิ่มเติมครับ คุณมารถมาพอดีพอครับครับพอดีมีหลักฐานว่าเงินค่าวิจัยถูกเบิกหมดแล้วครับแล้วก็เงินส่วนของคุณรวิพรเนี่ยกับพบว่าปลายทางบัญชีถูกโอนไปที่คุณวรินดาดอ๋อคืออย่างนี้ค่ะวันนั้นเนี่ยวันที่วลินดาตั้งงบเบิกใช่ไหมคะอมพอดีติดต่อคุณรวิพรไม่ได้อะค่ะก็เลยตั้งใจว่าโอนเงินเข้ามาในบัญชีของวลินดาก่อนเมื่อติดต่อคุณรวิพรได้อ่ะกะว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้คุณรวิพรค่ะ ออ้ยวอลินดาลืมไปเลยอะค่ะ้ยต้องขอโทษทีนะคะก็คือคุณวิพรยังยังไม่ได้รับเงินเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเช็คก่อนนะคะลองดูครับไปยังน้ออโอ้ยยังไม่ได้เลยอะค่ะลืมโอนออ้ยทำไมวลินดาคิดนืมอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวโอนให้เลยละกันนะคะคุณวลินดาครับวันหลังถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณวรินดาควรทำก็คือใช้วิธีไปซื้อแคชเชียร์เช็คแล้วสั่งจ่ายไปที่บริษัทของคุณรวิพรโดยตรงดีกว่าหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยคุยกับคุณรวิพรให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะทำเรื่องเบิกอะไรแบบนี้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาอีกครับได้ค่ะได้ค่ะวรินดาครับผมเช็คก,กับทางคุณรวิพรแล้วครับคุณยังไม่ได้โอนเงินค่าจ้างให้เขาเลยครับงั้นาฝากบอกคุณรวิพรได้ไหมคะเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย วราินดาจะโอนให้ค่ะทาไมต้องสิ้นเดือนล่ะครับก็มีเงินค้างในบัญชีอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับหรือว่าคุณวรินดาใช้เงินไปแล้วเออโอ้อย่างนี้ตายเลยครับอย่างนี้ตายเลยคือลําพังแค่เอาเงินไปพักไว้ในบัญชีส่วนตัวนี่ก็ผิดมากแล้วนะครับนี่ถ้าเอาไปใช้ตามอําเภอใจอีกเนี่ยผิดระเบียบราชการนะครับติดคุกหัวโตเลยนะครับเออคือคือตอนเนี้ค่ะ โอลินดาชักหน้าไม่ถึงหลังอะค่ะก็ก่าวว่าเอาเงินก้อนนี้ไปหมุนก่อนนะคะนี่หรือว่านี่คือที่มาของมือถือใหม่หรือเปล่าครับ <c oughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมว่าไม่หน่อยแล้วมังครับเนี่ยพราบว่ในี้บัญชีเงินฝากกองทุนถูกเบิกล่วงหน้าเป็นเวลา2-3เดือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์แล้วนะครับนอกจากจะมีความผิดทางวินัยยังมีความผิดทางอาญาด้วยนะครับ นี่เลยครับตามมาตรา147ผู้ใดเป็นเจ้าพนักง,งานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือว่ารักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับโอไม่แค่นั้นนะครับและปรับตั้งแต่2,000ถึง40,000บาทครับอุ้ยอุ้ยนะคะ วรินดาผิดไปแล้วค่ะเอ,อ่อวรินดาขอพิจารณาตัวเองได้ค่ะแต่ขออย่างเดียวนะคะอย่าตั้งคันร้ามาการสอบสวนเลยนะคะคือวรินดาสัญญานะคะวรินดาจะใช้เงินให้ทุกคนเลยค่ะไม่หนีแน่นอนค่ะคุณวรินดาสำนึกผิดแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับแต่ความผิดมันร้ายแรงมากนะครับคุณวรินดานี่คุณเอาเงินของหลวงไปใช้ตามอำเภอใจเราเป็นข้าราชการ เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนสิครับเราต้องไม่ทุจริตคอรัปชันนี่คือพื้นฐานเลยยังไงคุณวรินดาก็ต้องถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนครับบรินดาผิดไปแล้วคุณมาดูคุณกรอบหน่อยสิ